เสียงดนตรีเพราะๆเล่นด้วยจังหวะ ลีลา สนอหู นางรำรำอ่อนช้อยสวยงาม นี่คือ
เสียงโป่งล่างดังเจ้าชาวกาฬสินธุ์ให้มาเบิงเปิ้งความดีที่สืบสร้างเฮาสร้างไว้เป็นตำนานผสมผสานดนตรีนี่ละทานลูกหลานเพื่อนเมืองกสินเสียงโป่งล่างให้โยมยินผู้ใดได้ฟังให้ย่อยอง พี่น้องเอ๋ยโป่งล่างเป็นดนตรีพื้นบ้านของเก่ากาฬสินธุ์ไผได้ยินสิหลงไหลปีบเสียงโห่หองบางมองตบมือเต้นชัยโยห้องสนันบางมองออกปากลั่นลอยเต้นแม่นต่อเติมเป็นการสนองไว้นโยบายของท่านผู้ว่าการบอกสี่ให้เฮานี่จงหักหอมให้เก็บออมอนุรักษ์ไว้วัฒนธรรมไทยที่มีอยู่ ไว้ฝากโมนมน้อยไปพ่ายซอยอย่าขาดสูญแต่แล้ว
โอ้ย ว่าแม่นเพิ่นวานกาหรอบ่ <laughs> ตอนนี้ท่าถอนกล้า ท่าดำนา โอ้ตีตีตี ฟาด หลังจากที่ดำหน้าลงไปแล้วหอดเดือน11 12เขาก็สีงามได้ครับพี่น้องเห็นบ่ครับเพิ่นดำหน้าครับถอนกาได้แล้วก็เป็นทาดำหน้า ลูกหลานเฮากำลัง
อันนั้นคือทาดำหน้า
ทาดำหน้าครับ
อันนี้พ่ายหาบก้าหาบก้าค่ะ
เพิ่นดำหน้าแล้วเขาเพิ่นงามแล้ว
งามแล้ว
เดือน11เตรียมสีเกี้ยวได้จักน้อยเนี่ย
เอากะเกี่ยววันที่17 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเกี่ยวเข่าเด้บัดเนี่ย
นั่นเด้เห็นบ่เอ้าเกี้ยวอีหลีตัวนั่นน่ะเกี้ยวเข่าตัวนั่นน่ะ
ป้าโถมัดเข่ามางามค่ะ
ครับผม นี่แหละครับเป็นท่าทางการล่ำกับประดิษฐ์ท่ารำจากกิจวัตร กิจกรรมการเกี่ยวข้าว ดำนาบ้านเฮานี่แหละครับ โอ้ท่านมนุษย์ไม่ผมมาแล้วนักพากย์เรือ ได้เข้ามาแล้วก็ขึ้นเกิงขึ้นล้านครับ ก่อนสิตีสินวดก็มีการปงเข่าด้วยครับบ้านเฮา เฮ็ดไตแห้วเฮ็ดไตยีขึ้นไปตั้งเทิงล้อมเข่า วายแล้วก็ปงก่อนสิตีก่อนสินวด บ่มีรถสีรถเกี่ยวคือซุมื้อนี้ เฮ้เฮ้เฮ้ ย่ามนี่แหละย่ามผู้บ่าวสิไปตีเขาผู้สาวตีเขาสนุกได้บาทที่เนี่ย สิทธิ์ใส่บักเหลา คักขนาดที่พอว่า
เคยเห็นแต่เจ้าของเป็นเด็กน้อยอะเนาะ
เฮ้
ในชุดสวมใส่ของนางรำในวันนี้นะคะเป็นผ้าไหมแพรวา ออกสี เหลืองทองซึ่งเป็นสีของรวงข้าว
ชีวิตชาวนา ตั้งแต่เริ่มตกกาดำหน้าเกี่ยวข้าวมีแต่ความเหน็ดเหนื่อย ช่วงที่มีความสุขที่สุดคือช่วงได้เกี่ยวข้าวขึ้นลาน เพราะอีกไม่นานเราจะมีข้าวขึ้นใส่ยุ้ง ไว้กินไว้ขายไว้แบ่งปัน เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ม่วนอยู่ผู้เดียว เบิ่งปีใดก็ม่วนปีนั้น
นี่คือมนต์เสน่ห์ของโปงลางและมนต์เสน่ห์ของชาวกาฬสินธุ์เราที่เป็นต้นแบบของโปงลางและก็เชื่อมั่นว่าเมื่อปี 2562 นั้นโปงลางของพวกเราได้ขึ้นเป็นมรดกภูมิปัญญาของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
จันพงษ์ ผมว่าถ่ายฉากนี่มันสิได้ปราสาทนะมันสิงาม